โย่สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้มาพบกับผม bicyclez แบงแบงแบง
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
วันนี้มาอวดเจ้านี่นะฮะ ไอโฟน เจ็ด Plus สีแดงนะครับนี่โอเค วันก่อนเนี่ยผมก็ไปหาซื้อโทรศัพท์เหมือนคนทั่วไปเนี่ยที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะผมก็เลยไปที่ True ก่อนนะฮะไปถามเรื่อง iPhone เจ็ด Plus สีแดงเนี่ยมีไหมเพราะว่ามันเป็นตัวที่หายากด้วยนะฮะผมเข้าไปที่ True อ่าก้าวแรกเข้าไปเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าเป็นเหมือนพระเจ้านะฮะซึ่งแบบว่าเขาไหว้หมดเลยครับไหว้ตั้งแต่คนแรกยันหลังร้านนะฮะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอะไรแบบนี้นะครับผมก็แบบว่าเออว่ะรู้สึกว่าบริการได้ใจอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ถามเขาว่าเออมีโปรอะไรไหมเขาบอกว่าถ้ามีมีโปรแต่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเขาจ่ายล่วงหน้าอะไรก็เหมือนค่ายหลายๆค่ายนั่นเองนะครับซึ่งตัวผมเนี่ยก็เลยแบบว่าขอมาดูก่อนเรารู้ราคาของ True แล้วเราก็เลยอยากจะไปดูหลายๆที่เช่น ดี แท็ก ก็เลยไปที่ที่สองนะฮะคือ ดี แท็ก ซึ่งตัวผมเองเป็นลูกค้าของ ดี แท็ก อยู่นะฮะคือใช้เบอร์ ดี แท็ก อยู่ก็เลยแบบว่าเผื่อได้ส่วนลดอะไรแบบนี้นะฮะพอผมเดินเข้าไปที่ ดี แท็ก นี่ความแตกต่างนี่โคตรเยอะเลยนะแบบว่าการบริการโคตรแย่เลยค่ะคือ พนักงานยืนคุยกันนะครับแล้วก็ไม่มีเรื่องราคา ให้ดูนะฮะมีแต่ iPhone โชว์อย่างเดียวให้ลองเล่นนะครับผมก็เลยแบบว่าอ๋อนี่คือกูต้องถามมึงใช่ไหมไม่ใช่มีมึงมาบริการกูหรออะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยแบบว่าเรียกเขาครับผมยืนตรงนั้นจ้องเจ้า iPhone เนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะฮะแบบว่าอธิบายเรื่องราคานี้ให้หน่อยครับเขาก็เลยอธิบายก็เหมือนกันนะฮะมีโปรจ่ายล่วงหน้าก็จะลดราคาที่เราจะซื้อไปเหมือนกันครับสองอันนี้เหมือนกันก็เลยแบบว่า ถ้ามันเหมือนกันก็ เลือกที่จะซื้อของ คนที่บริการดีกว่า จริงไหมผมก็เลยกลับไปที่ True ครับ ซึ่งผมบอกตรงๆว่า True ไม่ได้มีค่าโฆษณาอะไรให้ผมตอนนี้นะฮะผมก็เลย กลับไปที่ True เพื่อความสบายใจของตัวเองนะครับก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มานะคะพอซื้อมาเนี่ยผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันรู้ภายหลังว่าเจ้าตัวนี้คือ Special Edition นะฮะคือเป็นแคมเปญของ iPhone นะครับที่แบบว่าระดมเงินทุนส่วนหนึ่งให้กับผู้ป่วยโรคเอดส์นะฮะซึ่งผมก็ไม่ได้ รู้เรื่องอะไรแบบนี้ครับผมก็เลยไม่เรียกว่ารีวิวเนาะมาเรียกว่าอวดละกันนะครับเพราะว่าข้อมูลผมเนี่ยไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้นนะฮะแบบว่าเออเราก็ดีนะทำบุญไปด้วยซื้อไปด้วยแล้วก็ทำบุญไปด้วยนะฮะโอเคเรามาพูดถึงเรื่อง body นะฮะ คือเจ้าข้างหน้าเนี่ยเป็นสีขาวนะฮะข้างหลังก็เป็นสีแดงนะฮะข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็นแผ่นเหล็กที่เป็นไทเทเนียมที่มาจากดาวนาเมกนะฮะซึ่งดราก้อนบอลเนี่ยตกลงมานะครับนะฮะแล้วก็มีลูกแก้วเจ็ดลูกนะฮะกว่าจะได้ไอ้เจ้าตัวนี้มาเนี่ยต้องเก็บให้ครบเจ็ดลูกแล้วก็ขอพรจากพระเจ้ามังกรช่วยไม่ใละมือหรืออะไรนะฮะ
โอเคนะฮะเดี๋ยวให้ทุกคนมาดูมุมแต่ละมุมกันเลยนะฮะ โอเคครับเริ่มที่มุมแรกนะครับเจ้ามุมนี้นะฮะเป็นมุมโต๊ะของสตูดิโอพี่ผมเองนะฮะ ดีมากเลยครับเป็นมุมโต๊ะที่แบบว่าทนทานต่อสิ่งรอบข้างนะฮะแต่ตรงนี้อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นซอกมุมที่แบบว่าไม่เอานะฮะเรามาคุยเรื่องมุมแต่ละมุมของ iPhone เจ็ด Plus สีแดงกันดีกว่านะครับนี่ฮะเป็นมุมฝั่งที่แบบว่าปุ่มล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะ ปุ่มข้างบนปกติปุ่มล็อกนี่จะอยู่ตรง iPhone ห้า เอส ล่าสุดนะครับ นี่แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มสั่นกับปิดเสียงสั่นเปิดเสียงอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ มุมนี้ฮะที่แบบว่าเสียบที่ชาร์จแบตกับหูฟังนั่นเองนะฮะ
โอเคเจ้าเจ็ด Plus เนี่ยจะเป็นกล้องสองตัวใช่ปะผมไม่รู้ว่าเจ็ดก็เหมือนกันหรือเปล่านะฮะกล้องสองตัวคือหน้าชัดหลังเบลอนะฮะ ก็เท่ดีนะฮะแล้วก็ความจุเนี่ยมีสองรูปแบบนะฮะสำหรับสีแดงนะมีสองรูปแบบเท่านั้นนะฮะคือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์กับอีกอันนึงสองร้อยกว่าๆสองร้อยห้าสิบหกมั้งผมก็ไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าข้อมูลนี่ไม่แน่นเท่าไหร่โอเคก็ประมาณนี้ครับมันก็เป็น iPhone ทั่วไปผมไม่ได้อธิบายเรื่องข้างในนะฮะก็มีเรื่องกล้องนี่แหละที่ผมชอบนะฮะคือหน้าชัดหลังเบลอนะฮะโอเคเรามาดูของแถมนะของแถมผมไม่ได้แกะมาดูเลยครับแกะแค่เอาโทรศัพท์ขึ้นมานะครับเพราะว่าผมใช้ตัวที่ชาร์จเครื่องเก่าอยู่นะครับแล้วก็เรื่องหูฟังผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเพิ่งซื้อมานะครับโอเคของแถมก็มีหูฟังนะครับหูฟังกับ ที่ชาร์จแบตนะ โอเคมาดูหูฟังกัน หูฟังเนี่ยเหมือนจะอันนี้ไงมีแจ็คนะครับ มีแจ็คอยู่ข้างหลังนะเพราะว่า มันเป็นแบบนี้หัวแบบนี้แล้วใช่ไหมเราก็เลยใช้แจ็คแบบนี้มาตรฐานที่ผมบอกนะฮะ แบบเอาไว้เสียบนะเปลี่ยนหัวแจ็คผมก็พูดไม่ถูก โอเคแล้วก็หูฟังนะแล้วก็สายชาร์จก็มีแค่นี้แหละนะ ไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับก็เลย ซื้อมานะฮะก็ถูกใจด้วยครับเพราะว่ามันเป็นสีแดงเท่ครับตัวผมเองก็ไม่ชอบสีแดงอยู่แล้วครับแต่ถ้ามีสีฟ้ามิ้นท์ผมก็เลือกที่จะซื้อสีฟ้ามิ้นท์มากกว่านะฮะโอเคเจอกันคลิปหน้าไม่รู้ว่าจะมารีวิวอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งเจ้าตัวนี้ผมซื้อมาด้วยเงิน สามหมื่น เป๊ะนะครับเพราะว่าโปรของ True นี่ก็ซื้อโดยราคา สามหมื่น นะซื้อในหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์เท่านั้นนะครับเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าจะเอากิกเยอะทำไมครับมีกิกเยอะเดี๋ยวแฟนด่านะครับ โอเคเล่นอะไรก็ไม่รู้ฮะเจ้าตัวนี้ผมก็ซื้อเงินก้อนนะครับไม่ได้ผ่อนอะไรยังไงเหมือนโทรเหมือนมอเตอร์ไซค์อ่ะเวลาแบบซื้อเงินก้อนปุ๊บก็เลยเอามาอวด iPhone ก็เหมือนกันนะซื้อเงินก้อนก็เลยเอามาอวดเหมือนกันนะฮะโอเคเจอกันคลิปหน้านะฮะว่าจะมาอวดอะไรหรือผมจะเอาเงินก้อนผมเนี่ยไปเสียให้กับอะไรอีกนะครับเจอกันทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแต่ส่วนมากแม่งโคตรน้อยครับตามตรงโอเคครับผมบ๊ายบายครับ